ผลิตภัณฑ์ KO ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ ผลิตภัณฑ์ KO ตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยดูแลครอบคลุมเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดเลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะมีอาการปวดหัว เวียนหัว หน้ามืด วูบบ่อย ใจสั่น ไม่สดชื่น อ่อนเพลียง่าย เดินโคลงเคงนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลย รวมถึงอาการชาปลายมือปลายเท้า ที่ทุกท่านกำลังเป็นอยู่ด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ KO นะคะจะออกแบบมาสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องระบบเลือดค่ะ เลือดไหลเวียนได้น้อย เลือดไหลเวียนได้ไม่ดี มีปัญหาเรื่องเลือดหนืด หรือว่าเลือดอะค่ะไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอนะคะ มีความเสี่ยงที่จะเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต หลอดเลือดสมองตีบ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจ ตัว KO ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะ มีโรคประจำตัวสามารถทานผลิตภัณฑ์ KO ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไขมัน ความดัน เบาหวาน รวมถึงโรคไต หรือว่าโรคหัวใจนะคะ เนื่องจากผลิตภัณฑ์ KO อะค่ะ ออกแบบมาสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้อยู่แล้ว KO นะคะ ผลิตจากสารสกัดธรรมชาตินำเข้าทั้งหมด ไม่มีส่วนผสมทางเคมี ไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นะคะ ดังนั้นเนี่ยสามารถทานได้สบายใจแล้วก็ปลอดภัยมากๆค่ะสำหรับโรคประจำตัวดังกล่าวนะคะ รวมถึงท่านใดที่อายุมากแล้ว อายุ 50 60 70 หรือว่า 80 ปีขึ้นไป สามารถทานได้ค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ KO นะคะ ออกแบบมาครอบคลุมสำหรับผู้สูงวัยที่มีอาการปวดหัว เวียนหัว บ้านหมุน หรือว่าวูบบ่อยนะคะ ก็แนะนำให้ทาน KO ในช่วงแรกอย่างน้อยประมาณ 1 เดือน เพื่อการเห็นผลที่ชัดเจนค่ะ การทานนะคะ1กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 30 แคปซูล จะทานเช้า 1 แคปซูล เย็น 1 แคปซูล หลังอาหาร กล่องนึงจะทานได้ประมาณครึ่งเดือนค่ะ เดือนนึงใช้อยู่ที่ 2 กล่อง ก็จะแนะนำเป็นชุดนี้นะคะ จะเป็นชุดทานเห็นผล 1 เดือน หรือว่า KO 2 กล่องเพื่อประสิทธิผลในการเห็นผลที่ชัดเจน เพราะว่าเจ้าตัวสารสกัดใน KO อะค่ะ เขาจะช่วยเข้าไปดีท็อกเลือด ทำให้เลือดเราสะอาดมากขึ้น ลดไขมันที่เกาะตามผนังหลอดเลือดได้ดี ก็จะทำให้เลือดเนี่ยสามารถที่จะไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้เต็มที่ได้ดีมากขึ้น ลดภาวะเรื่องของอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยที่หลายท่านกำลังเป็นอยู่ได้ดีเลยค่ะ ก็แนะนำเป็นชุดนี้ค่ะ เป็นชุดทานเห็นผล 1 เดือน หรือว่า KO 2 กล่องค่ะ